สวัสดีครับรายการ ArtBlade นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมไม่ใช่ไมครับดิ Pokemon Black Version นะครับผมก็จะมาเล่น Pokemon Black Version นะครับผมก็ตอนนี้ก็เคยอัด fail มาแล้ว3รอบนะครับงั้นรอบนี้จะไม่ fail แน่นอนนะครับ Hi there welcome to the world of Pokemon my name is Forever นี่คือหนูในตำนาน Yeah. World is windy อาชีพกติกปิกติมีกันนันนี่กับไปกับสิ่งนี้ โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องอ่านนะครับผมก็เราก็จะแบบเบลอไปเลยนะครับทุยไม่ใช่เราก็จะไม่อ่านนะครับ เราก็แค่จะมาเลือกตัวจะผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผมก็เราก็จะเล่นเป็นผู้ชายเพราะเราไม่ใช่เกย์นะครับทุยใครจะไป ใครๆก็ผู้ชายก็อยากเล่นเป็นผู้หญิงได้เหมือนกัน อาลบอาลบ เราจะตั้งชื่อว่า เฮ้ย ลบไหม ลบไหม ชื่อว่า หาตัว R ก่อน ชื่อว่าเบรกเกอร์นะครับผม เอ้ย fail ไม่ได้ fail ดิ เออ เบเกอร์ มันโอเคได้อย่างเดียวก็โอเคไปนะ นี่ yes เบเกอร์ you เบเกอร์ ออสเบเกอร์ทุยนั่นมัน skill ในเกม12หางออนไลน์แล้ว โอ้ นะครับ different ไอเรลลี่อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทันนะคะ เพราะว่าผมไม่นั่นรีบกดรัวๆ ตอนนี้ FPS ก็อยู่ประมาณ 50 นะครับผม หรือไม่ก็ไม่โอ้โห 30 โอ้โห FPS 9 โอ้โห 19 Pokemon Black Version มาครับ FPS เริ่มขึ้นแล้วอยู่ประมาณ 20 นะครับตอนนี้ 30 แล้ว 40 แล้ว 30 อยู่ประมาณ 30 40อะครับ รอเปียนิก้าอะไรก็ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่าเปียนค่าใช่ปะไม่ใช่ละ ปีแอนค่าทุยอ่านไม่ออก อันนี้อ่านออกไอตัวนั้นอ่านออกชื่อว่าเซอร์เรน อ่านออกแค่นี้ เกมนี้ก็ไม่ต้องใช้เมาส์นะใช้แค่คีย์บอร์ด ใช่ป่าวะ มาเลือกโปเกมอนกันเลยเบเกอร์นายเลือกก่อนเลย แล้วก็จะเลือก ชินี่นะครับชินี่ โปเกมอนธาตุพืชชินี่ สวัสดีฉันคือด็อกเตอร์ด็อกฉันคือ Professor จูนิเปอร์ วันนี้ฉันจะมาให้โปเกมอนถึงกับพวกเธอ เพราะว่ามันถึงเวลาให้ที่พวกเธอควรได้รับโปเกมอนแล้ว พวกเธอเตรียมตัวที่จะพร้อมเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์หรือยัง จาก Professor จูนิเปอร์อันนี้แปลมั่วนะครับ เปิดกล่องออกมา นี่คือโปเกมอน อ่ะก็เราก็เลือก Grass Type เย้เบเกอร์ choose ชีวีเอ้ยมันไม่ได้ชื่อว่าชีนี่ มันชื่อว่าชีวีเออผิด งั้นฉันจะเลือกทีพิกละกัน เรามาสู้กันเถอะ นี่เบเกอร์ นายอยากลองสู้กับฉันดูไหม ก็ได้ มาลองดูสักครั้งนะเบียงก้า เอ้ยไม่ใช่เปรียนก้า ให้ปี อะไรวะ มันชื่อว่า อ๋อ ปีคาน่าใช่ปะวะ เฮ้ย อ่านไม่ออก แล้วฉันเตรียมตัวที่จะมาสู้แล้ว มาเตรียมตัวเถอะ มาเลย ได้เลย ฉันไม่พลาด ฉันไม่แพ้เธออยู่แล้ว เพราะฉันเก่ง ฉันเรียนรู้เรื่องโปเกมอนมามากกว่าเบเกอร์นะ ฉันอาจเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ดีที่สุด เปียนี่ก็ เปียงค่ะไม่ใช่ละ ออกมาโอทาอาชาไปใต้โต๊ะ ออกมาชีวี ชีวี Tackle หยา Tackle นี่คือชื่อนัก cast เกมคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่แช็คนะครับผมทุยไม่ใช่แล้วมันคือ Tackle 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 แต่มันก็ใช่แหละนะครับ Tackle ก็คือชนพุ่งชนนะครับผม แต่ก็มี Tackle Minecraft นะครับ ก็ซึ่ง Tackle Minecraft ซึ่งเป็นนัก cast เกม โอ้โหครับพี่น้อง you critical hit me เออ critical hit คืน จะสู้เหรอ เลือดเหลือ4เลย มัน critical hit ทีหนึ่ง เกือบไม่รอด โห เออ โอ้โห ไม่พากละ โอ้โห ห้องมารกจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าฉันใช่ไหม ฉันฮิวให้เธอเอง เพราะฉันเป็นคนดี ส่วนฉันจะฮิวแค่ครึ่งหลอดทุย ทำไมพวกเธอสองคนไม่ลองสู้กันดูหรอ ฉันว่าโปเกมอนธาตุไฟน่าจะ ชนะธาตุพืชนะ เออ ก็ลองดูสิ มาเลย ฉันจะใช้ที่พิกสู้นะ เชอร์เลน vs เบเกอร์ ออกมาทีพิก ออกมาชีวี ชีวี Tackle ดิ ทีพิก เออถูก Tackle คืน Tackle เออ โหยมันถึกกว่า อ๋อ มัน Tail Whip โชคดีไป ถ้ามัน Tail Whip เรามีโอกาสชนะอยู่ แต่ถึงแม้ defense จะลดลงก็เถอะนะ Tackle ไม่ เออ Tail Whip ดีละ Tackle ไปอีกชิวี่ Tackle ตายไปซะไอหมูเวนไอหมูบ้า ฉันคือชีวีในตำนานนะ ไม่มีใครชนะฉันได้หรอก ฉันคือชีวีในตำนาน ตำนานตรงไหน หาเจอตั้งแต่มาเล่นครั้งแรก แล้วผมจะมาเช็ค save นะคะ เพราะว่าที่ผมอัด fail มา2รอบนี่คือ save หายนะคะผม มาเช็ค save กันเลย กดเลข5ดูโปเกมอนดิ โอเค ถ้า save นี้ก็โชคดีไปเฮ้ย น่าเหลือแค่นี้เองอะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวก็จะ save กันนะ อัดแค่20 นาที โอเคนะครับก็คุย ขอโทษครับที่ผมทำให้ห้องเขาเลอะ นี่เบเกอร์นายช่วยขอให้แม่เธอทำความสะอาดห้องของนายให้ได้ไหม นี่ลูกทำไมลูกทำอย่างนี้ ลูกรู้ไหมว่าการทำให้ บ้านของเรามันสกปรกมันไม่ดี ลูกนี่ช่างนิสัยไม่ดีจริงๆเดี๋ยวคราวหลังถ้าลูกทำเลอะอีกเดี๋ยวแม่จะให้ลูกไปทำความสะอาดห้องเองแล้วนะรู้ไหมว่ามันเหนื่อยนะลูกฟังที่แม่อยู่พูดดูไหมฟัง ลูกเร็ว ขอโทษครับ ก็ดีแล้วล่ะที่ขอโทษแม่ มันภาคภาษาอะไรของเราวะ โอ้ยจะบินหนีทำไม เจ้าเหนียวเมียเดือ นะก็เข้าบ้านที่มันไปกัน ฉันไม่ให้เธอไปหรอกนะ โอ้ย มันก็เดินกลับนะ ไม่รู้จะให้เดินมาทำไม แล้วไอ้ผู้หญิงไอ้เปียกีก้าอะไรก็ไม่รู้เดินเร็วจังวะ แล้วก็คุยกับเชอเรน แล้วเดี๋ยวก็ตามศาสตราจารย์ไปแล้วเราก็จะได้ของอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันคือโปเกเด็ก ทุกคนทั้งหลายพวกเธอได้โปเกมอนกันแล้วใช่ไหมโอเคฉันจะมาให้โปเกเด็กให้แก่พวกเธอพวกเธอจะได้มีใช้มีกินเพราะโปเกเด็กมันสำคัญมากมีไว้การ battle นะคะถ้าเธอจับตัวไหนมาได้โอ๊ยบอกว่าไม่ตั้ง โอเคพวกเธอไม่ตั้งชื่อใช่ไหมครับผมโปเกเด็กคืออะไรเหรอ มันคือสิ่งที่สามารถตรวจจับได้ว่าโปเกมอนตัวนี้มันคือตัวอะไรอันนี้ไงคือโปเกเด็กของพวกเธอนี่มันจะมีสีแดงอย่างนี้นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วแตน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 เอาไม่ออกอะ แตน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 เอานี่มันโทรศัพท์ เอ้าโปเกเด็กอีกโอ้ยมันจะโทรศัพท์หรือโปเกเด็กเนี่ย เห็นเป็นโทรศัพท์นะ กดคีย์บอร์ดรัวๆเล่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 แล้วมันไปไหนต่อ เอาเฮ้ยแม่ แม่มารอผมทำไมอ่ะ อ๋อแม่จะหิวอ๋อแม่จะดูโปเกเด็กเหรอ อ๋อ ไม่ให้อะไรอะ ทาแม็ก อ๋อ แม็กนะครับ มันเป็น key item นี่ลูกเชอเรน อันนี้ มันชื่อว่าอะไรวะ อ๋อ บีแอนค่า เออ บีแอนค่า อ่านไม่ออกอ่ะ ก็ให้มันคุยไปนะครับผม ก็ไม่รู้นะว่าจะแบบแปลออกยังไง ถ้าแปลได้แบบ คงดีอ่ะ โอเค เราก็จะฮิวอะไร อ๋อ อ่านไม่ออก อ๋อ let's go let's go คือหนังสือเรียนอังกฤษนะ เฮ้ย เทรนเนอร์ปะ นี่ลูก ไอ้หนูน้อย หนูน้อย อ๋อ หนูน้อยไม่ให้อะไรเลยเหรอ หนูน้อยใจดำ ไปเลย อะไรอีก เฮ้ย อะไรนี้ จะห้ามผมทำไม อ๋อ จะไปด้วยกัน one two one two นี่คือ professor ของเรานะครับ Professor จูนิเปอร์ หรือว่าศาสตราจารย์จูนิเปอร์ ที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ เฮ้ย จะมาสอนจับโปเกเหรอ โปเกมอน พารัส พาทรัส นี่ อุ้ย เลเวล 7นะ เลเวลสูงอ่ะ โอ้ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ ศาสตราจารย์เขาเล่นเอง โอ้โห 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 Back นะ ไปที่โปเกบอล แล้วก็โปเกบอล เฮ้ย ทำไมแบบศาสตราจารย์มีโปเกบอลเยอะจัง จริง จริง ก็ให้กิ้ง3รอบนะ แล้วมันจะได้ นี่เห็นไหม กิ้ง3รอบแล้วก็ได้เลย นะ ก็ได้โปเกมอน แต่ศาสตราจารย์จะกาเก็บไว้เลี้ยงเอง ไม่รู้ทำไมไม่ให้ลูกศิษย์ เอ๊ะ ได้โปเกบอลมา <coughs> โอ้ย อะไรติดคอ เอ๊ะ เฮ้ย คุณพี่ คุณป้าจูนิเปอร์เขาฉีด repel เหรอ เอ้ย ผมจะบอกว่าผมจะเช็คโปเกบอลว่ามีกี่ลูก เฮ้ย พี่ เร็วๆ จะคุยอะไรนักหนาเนี่ย เออ เอา แล้วไม่โดนมอน เออ เกือบ ลืมเช็ค มีโปเกมอนโบ เรามีโปเกบอลกี่ลูก อ๋อ มีอยู่5นะ ไฟล์ save เราก็จะมา Save อะไร อ๋อ save slot โอเค save ไป เดิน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 เย่เย่ นายเทรนเนอร์ปะ อ๋อนายไม่ใช่เทรนเนอร์เนาะ โปเกมอนป่าส่วนมากจะเป็นธาตุพืชใช่ไหมนาย นี่นายเทรนเนอร์ปะเนี่ย คุยด้วยดิ คุยด้วยหน่อยเผื่อนายจะให้ของเรา เย้ นายให้ potion เรานายแบบนายนิสัยดีมากอะ เราก็จะมา หาโปเกมอนแล้วจะมาสู้แล้วก็ PVP อย่าเลเวลสูงกว่าค่อย ค่อยกลัว อ๋อ เออเลเวลนิดเดียวเอง หมามันทำอะไรได้อะ หมามันทำอะไรได้ บอกค่อยที ค่อยไม่รู้ อ่อนจังวะ เลียโหเลียเราเลยเหรอ นายจะทำให้ defense เราลดลงใช่ไหม เราไม่กลัวนายหรอกนะ เราตีนายอย่างเดียวเราจะเก็บเวล นี่แน่นายเจ็บปะล่ะ เออเออ มันชื่อว่าลีพิปลีดิพับ หรือเปล่า นายโปเกมอน โปเกมอน โอ้ยหนู หนู หนู หนูพาระหนูหนูพาทัศอะไรก็ไม่รู้ Tackle เลยชีวี มันไม่ได้ชื่อว่าชีวี มันชื่อว่ากีวี ทุย โอ้โห อ่อนมากอะชีวีไม่ใช่ ไม่ใช่ชีวีอ่อน พลาทัศอ่อน เฮ้ยแต่มันก็ตีแรงนะ ตีได้ตั้ง3แต่เราตีแรงกว่ามันเยอะเพราะเราเลเวลเยอะกว่ามันตั้ง4นะ นี่ level up เมฟเมฟเมฟ เราได้ Vine Whip มา โอ้เย่ เออมา เรามาเก็บเวลโปเกมอนแล้วเนี่ย อุ้ยเลเวล4เลยเหรอ อุ้ยโหดไปปะ Vine Whip Vine Whip ธาตุพืช โอเค ก็ใช้ Vine Whip ไป แปะ เจ็บไหม นี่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 แรงปะล่ะ อือ Tackle เรามาแค่เท่าไหร่วะ เออ แรงอยู่นิดหน่อย นี่ Vine Whip เราใช้แส้ฟาดนายเลยนะ นายตายปะ ตายด้วย โอ้โห เมฆจริงๆเรา เดวปอนมอนมอนมอนเตอร์ มอนเตอร์ มอนเตอร์ นี่ทำไมมันมีตรงนี้ เจอลูกหมาน้อยแสนน่ารัก อุ้ยเลเวล4โอ้โหด้าเจอแต่เลเวลสูงสูง เฮ้ยเผลอ Tackle เฉยจะไว เออเจ็บปะล่ะเอ้ยชา Tackle มันก็ตาย แต่ Vine Whip หน่อยก็ได้นะ เผื่อมันไม่เปอร์เซ็นต์100% Vine Whip ไปทีนึง เป๊ะ ตายไหม แปะ ฟาดเลย นี่ตายด้วย เย่ critical hit โห EXP ตั้ง30แน่ เฮ้ยเลเวล4ชอบชอบชอบเลเวล4มาเยอะๆเลยโอ้โหเยอะเกิน มา ถ้าเจอไอ้หนูนี่มันต้อง Tackle เลย มันแพ้ Tackle หรือว่ามันแพ้ Vine Whip อะ ไม่เคยเล่น โอ้โห มันแพ้ Vine Whip โอ้โหตีแรงจริงๆครับ ตีแล้วแหละ4 เออ4 4แรงอยู่ เลียเลียเหรอเลียเราฮะฮะฮะเลียเหรอ มาเดี๋ยวเจอจบบทด้วย Tackle เลยนี่ อย่า miss นะ เออ นี่ Tackle ไปเลยจบนี่ อุ้ย level up เย่เย่ โอ้ยมันจะมาเจออะไรตรงนี้เฮ้ย อ๋อเลเวล3ยังได้อยู่ ถ้าเป็นหมาด้วย ก็คลิปนี้กะว่าจะลงทุกๆวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้คงไม่ได้ไม่ใช่ดิ อาทิตย์นี้คงไม่ได้ลงอ่ะ ต้องเอาคลิปนี้ลงอาทิตย์หน้า เพราะว่าอาทิตย์นี้สอบ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาลงทุกๆวันพุธก็ได้ แต่ว่าวันพุธนี้อาจจะไม่ได้ลงนะ เพราะว่าเวลาลงมันแบบน้อยไป โอ๊ยเจอตรงนี้อีกแล้วอะไรเนี่ย พวกนั้นไม่เจอโปเกมอนกันเลยเหรอ โอ้ย ไม่ได้อยากเก็บเวลครับตอนนี้ วายวิป เลี้ย ฟาดเลย เออ จับดีไหมเอ่ย หมามันไม่ได้เก่งอ่ะ ไม่อยากจับอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่จับ Tackle เราเก็บเวลตอนนี้ จะหาตัวที่มันเก่งๆจับ เย้ ชีวี โอเคนะครับผม โอเค นะโอ้โห โอ้โห ดิงยิ่งดิงยิ่ง โอ้โห มีเบอร์โทร professor อะไรเนี่ยผมจะอ่านให้ถึงแป๊บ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 จะ save ดีไหม นี่เข้า town แล้ว เข้า town ใหม่ นี่ professor มาคุยกับผมเร็ว นี่โปเกมอน center เย่เย่เย่ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารัก ทุย พี่คุณจอยเขาคุณจอย คุณจอย โอ้โห ไม่ใช่ดิ ในการ์ตูนโปเกมอน คนที่ฮิวชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าจอยปะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ นะครับ เฮ้ย เร็วๆดิฮิว เออ นี่ จึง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  อะไรเนี่ยคุณ professor โอเคครับผมใช้เป็น PC อะ ทำไมคุณต้องสอนขนาดนี้ผมเคยเล่น Emerald แล้ว โอ้โหคุณจะสอนอะไรอีกเนี่ย อ๋อแคชเชียร์ shop ว่างั้นเออ shop ได้อยู่ shop ใช้เป็นแต่ว่าอยากซื้อของ คุณ shop โอเคนะครับเราจะซื้อของอะไรดี โอเคเราจะซื้อโปเกบอลแล้วมาซื้อยังไงอ๋อต้องคุยกับคนนี้เหรออ้าว โหโปเกบอลลูกตั้งแพง ซื้อ potion ดีกว่าซื้อโปเกบอลกัน นี่ตั้ง5 ลูก1,000ซื้อไปสัก2 อันนะ แค่นี้แหละเอ้ยไม่ใช่ โอ้ไม่ซื้อไปเลี้ยว cancel บอกว่าไม่ซื้อ no thanks ไม่เป็นไรครับผมไม่ซื้อแล้ว แล้วนี่คือ เราต้องมาปิดฉากด้วยอยู่หน้าคุณโจย โอเค save โอเคครับผม save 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 เสร็จบูนเสร็จยัง save เสร็จแล้วนะครับ โอเคงั้นก็มาพบกับผมในเกม Pokemon Black ใน อะไร อ๋อในคลิปหน้า part หน้าครับคือ EP 2นั่นเองนะครับหรือว่า EP 2นะครับงั้นตัดนะครับขอบคุณครับที่รับชมแล้วไปเจอกันผมในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ